สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปไปมาๆนะครับ ระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์ หลากหลายรุ่น และก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ แน่นอนว่าหลากหลายช่วงราคาด้วย สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น Acer Nitro V 16 รุ่นใหม่ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ แต่มาในตอนนี้เขามี สเปคใหม่นะครับ มาอัปเดตเพิ่มเติมกันทำให้มันมีความน่าซื้อ ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ กับ สเปคกันเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ราคาเนี่ยเพิ่มเพียง สองพัน บาทเท่านั้นเอง โอ้ เรียกว่า Acer เนี่ยทำ Notebook Gaming นะครับ ในซีรีส์ Nitro เนี่ยออกมาได้ น่าซื้อแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลย เมื่อเทียบกับ โน้ตบุ๊กรุ่นใกล้เคียงกันในตลาดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกัน แล้วก็มาสรุปสักหน่อยแล้วกันว่า จุดเด่นที่ผมเคย รีวิวไปแล้วที่ผมชอบเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อควรรู้ก่อนซื้อเป็นอะไรบ้างนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยอ่า ผม เก็บของก่อน เหมือนจะเก็บของไม่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้นี้ ขออภัยนิดหนึ่งนิดหนึ่ง โอเคนะครับ ผมขอเปิดมาที่หน้า landing page ของทาง Acer เขาเลยก็แล้วกัน อันนี้เป็น ยู อาร์ แอล แบบ acer thailand dot com slash acer nitro v สิบหก ก็คือไม่ใช่เป็นเว็บ ร่วมกับทาง Acer ปกติ ปกติ ยู อาร์ แอล เนี่ยจะเป็น acer dot com slash th th อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่สำหรับตัวหน้านี้ผมก็เพิ่งจะเจอมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัว V Nitro V สิบหก เนี่ย มันไม่ถูก ใส่ไว้ใน category ของเว็บไซต์หลักเว็บ global ของ Acer ด้วยเว้ย เฮ้ย มันเป็นแบบตัว ดี แอล ซี พิเศษเฉพาะบางประเทศหรือเปล่า ผมคิดเอาไว้นะนะครับ ซึ่งถ้าให้เท่ากันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ Acer Nitro Series ตอนนี้ก็จะมี Nitro V สิบห้า ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ซี พี ยู เป็น Core ไอ เจ็ดสิบสาม การ์ดจอก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์ห้าศูนย์ ตัวเริ่มต้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Nitro V สิบหก นี่แหละ ที่เป็นแบบ ซี พี ยู AMD Ryzen แปดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ การ์ดจอก็เป็น RTX สี่สิบ Series ขึ้นไป ถัดมาก็เป็น Nitro สิบหก อีก ก็จะมีสเปคคล้ายๆกัน แต่บอกเลยว่าตัว Nitro สิบหก เนี่ย จะเป็นซีรีส์ที่เหนือกว่า V สิบหก อืม อย่างเช่น ดีไซน์ Material แล้วก็บางฟีเจอร์นะครับ อย่างเช่นตัวจอ Quad เอช ดี Plus แล้วก็ได้ ยู เอส บี Type C สี่จุดศูนย์ สอง พอร์ต เป็นต้นนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับตัว Nitro มีมีอยู่มีอยู่สาม สามซีรีส์แล้วนะ ถ้ามากกว่าตัว Nitro ก็จะเป็นพวก Predator Predator Helios Neo สิบหก อะไรแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้สเปคที่เขาได้อัปเดตมาเนี่ย มันก็จะเป็นการเพิ่มเติมนะครับ จากตัวที่เป็นตัวเริ่มต้น ตอนที่ผมได้รีวิวไปนะครับ มันก็จะเป็นตัวอ่าตัวนี้ ขออภัยขออภัย เอาใหม่ เอาใหม่ นี่เลยแล้วกันนะครับ search เลย Nitro V สิบหก นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อ่ะ นี่ตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่ามันดีมากๆนะ ประทับใจเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่มันครบครันทั้งสเปคสดใหม่ sizing สิบหก นิ้ว สัดส่วน สิบหก ต่อ สิบ นะครับ แล้วก็ราคาต่ำกว่า สี่หมื่น บาทด้วย ประกันก็ สาม ปี on-site นะครับ เรียกว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊ก gaming ที่ใหม่และมีการใช้งาน เอ ไอ ในตัวด้วยนะครับ Nitro V สิบหก ตอบโจทย์เลย แต่ณตอนนั้นเนี่ยมีแต่การ์ดจอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ที่ราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่ามาในตอนนี้ก็จะจะมีตัวสเปคเติมมานะครับ ก็จะเป็น Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า เอช เอส การ์ดจอก็จะเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ อืม อุ้ย ขออภัยผมพิมพ์ผิดตรงนี้ ต้องเป็นการ์ดจอ on chip เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ ผมไปแก้ที่หลังคิงแล้วกัน อ่ะ นี่แหละ คือสเปคโดยรวมเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ต่างกันเพียงตัวการ์ดจอแยกเท่านั้น สำคัญนะ เพราะว่าสเปคมันแรงกว่านะครับ แล้วก็ได้ตัวแรมการ์ดจอมา หก กิก กับ แปด กิกเนี่ย เรียกว่ากับเกมที่จำเป็นต้องกินพื้นที่เยอะๆในการ rendering ฉาก อย่างเช่นพวก Open World เนี่ย ยังไงซะนะครับ แปด ก็ดีกว่า หก เสมอ แล้วก็เมื่อเทียบกับเงิน สองพัน ที่เราจ่ายไปนะครับ เรียกว่า โอ้ เป็น สองพัน บาทที่คุ้มค่ามากๆนะครับ แต่ว่า ซี พี ยู เบอร์ดีอยู่แล้ว การ์ดจอก็จะเป็นตัวยอดนิยมนะครับ แรม สิบหก กิก เพิ่มเติมได้ อัปเกรดได้ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ก็อัปเกรดเพิ่มได้นะครับ หน้าจอ สิบหก นิ้ว Full เอช ดี Plus หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งสองศูนย์ พิกเซล Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ค่าขอบเขตสี sRGB ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ดีเลยแหละ ในการใช้งานจริงๆนะครับ ทั้งเล่นเกม ทำงาน แล้วก็ทำงานสาย Creator ด้วย Windows สิบเอ็ด Home นะครับ แล้วก็ได้ประกัน สาม ปีเป็น On-Site Service อยู่บ้านด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสเปคใหม่ที่น่าซื้อนะครับ <coughs> แล้วก็เขามีข้อมูลทั้งตัวบนเว็บไซต์ของทาง Acer เองที่เป็น Store Acer นะครับ เนี่ยราคาตามนี้เลย สเปคก็ตามนี้เลย <coughs> ขออภัยครับ ส่วนอื่นๆนะครับ Ryzen เจ็ด เข้าใจว่าตอนนี้มีเบอร์เดียว แปดแปดสี่ห้า เอช เอส นะครับ แต่อนาคตอาจจะมี Ryzen ห้า แปดหกสี่ห้า เอช เอส มาเพิ่มมาเติมหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ อาจจะมีก็ได้ เพื่อราคาเนี่ยมันจะได้ถูกลงอาจจะแบบ สามหมื่น กลางๆ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวเริ่มต้น แต่ว่าในตอนนี้การ์ดจอมีสองเบอร์แล้ว อืม อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series เข้าใจว่าคงจะไม่มี สามสิบ ให้เลือก สามสิบ จะอยู่บน เอ่อ Nitro V สิบห้า เท่านั้นนะครับ <coughs> หน้าจอแน่นอนนะครับ มีสเปคเดียว ก็คือเป็น Full เอช ดี Plus สิบหก นิ้ว ก็คือถ้าใครอยากได้ตัวจอ สอง เค จอ Quad เอช ดี Plus เนี่ย ก็ต้องไปเล่นตัว Nitro สิบหก ที่ราคาเริ่มต้นเนี่ย ก็เรียกว่าสูงกว่า สี่สองก็เก้าศูนย์ ได้เป็น Ryzen เจ็ด การ์ดจอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะ ฉะนั้นแล้วถ้าใครเน้นความแรงความคุ้มค่า แล้วก็จอ Full เอช ดี Plus ก็พอแล้ว ผมว่าก็จบที่ที่ตัว Nitro V สิบหก ได้เลยนะครับ มีระบบระบายความร้อนนะครับ พัดลมสองตัว Heat Pipe นะครับ มีตัว Liquid Metal ด้วย เอ ไอ นะครับ ก็ใช้ เอ็น พี ยู ที่มีอยู่ใน Ryzen นะครับ ช่วยประมวลผลหลาย ๆ อย่างเลย อย่างเช่นการตัดเสียงรบกวน หรือว่าเพิ่มความคมชัดของภาพของวิดีโอในการวิดีโอคอลเป็นต้น มีปุ่ม Copilot แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยเป็นไฟ อาร์ จี บี สีส้มสีเดียว ไม่ได้มีแบบสี่โซนเหมือนกับตัว Nitro สิบหก เฉย ๆ ซึ่งโดยรวมผมว่ายังไงซะก็น่าซื้อนะครับ ผมได้ทำเนี่ยสรุปไว้แล้วคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ว่าจุดเด่นที่ผมชอบเนี่ยในในบริบทของมันก็คือเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ราคาต่ำกว่า สี่หมื่น บาทนะเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยทั้งตัว ซี พี ยู Ryzen เจ็ด นะครับ แปดแปดสี่ห้า เอส มีฟีเจอร์ Ryzen เอ ไอ ในตัว การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ และตอนนี้ก็เป็น หกสิบ ด้วย ถือว่าเป็นตัวเล่นเกมดีทำงานลื่นนะครับ แรม สิบหก กิก หนึ่งแถว อัพเพิ่มได้อีก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง หนึ่งตัว อัพเพิ่มได้อีก เพราะมีสล็อตว่างอยู่เลยทันที หน้าจอ สิบหก นิ้วบอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ดีไซน์คือสวยเลย ถอดดีไซน์มาจาก Nitro สิบหก ตัวที่แล้ว มาใช้บน V สิบหก ตัวนี้ ส่วน Nitro สิบหก เฉยๆเนี่ย ถูกอัปเกรด Form Factor ไปใช้เป็นพวกตระกูลพวก Predator แล้วนะครับ แบตเตอรี่จากการทดสอบงานจริงนะ อันนี้ไม่ใช่แค่สเปคกระดาษแล้ว ผมลองแล้วจริงๆนะครับ โหมด Eco ใช้งานได้ประมาณ แปด ชั่วโมง แล้วก็ Full Load นะครับ เก้าสิบหก องศาเซลเซียส ถือว่าเย็นนะ ถือว่าเย็นเลยแหละนะครับ มีปุ่มปรับโหมดนะครับ คือดีเลยเหมือน Predator ดีมากๆนะครับ แบบเป็น hard hard button อ่ะ กดได้เลย ไม่ต้องไปเข้าซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ มีปุ่ม Copilot นะครับ สมก็เป็น เอ ไอ Gaming Notebook รุ่นใหม่นะระบบความร้อนผมลองดูแล้ว มันเสียงเบากว่า Nitro สิบหก จริงก่อนๆนะครับ พอเชื่อมต่อถือว่าครบครันแหละ มี ยู เอส บี Type C สี่จุดศูนย์ Full Function มาให้ด้วย หนึ่ง ช่องนะครับ Nitro Sense ใหม่ปรับแต่งง่ายขึ้น มี Master Switch ปรับเปิดได้ในซอฟต์แวร์เลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวฮาร์ดแวร์ แต่ว่า Acer เองเนี่ยยังนำเสนอตัวซอฟต์แวร์ที่เป็น เอ ไอ ของตัวเองด้วยนะครับ ส่วนนะครับข้อควรรู้ก่อนซื้อแน่นอนนะครับ เว็บแคมยังเป็น เอช ดี ไม่ใช่ Full เอช ดี ฉะนั้นแล้วถ้าใครคาดหวังว่าเดี๋ยวได้เว็บแคมชัดๆ ผมว่าตัวนี้ก็อาจจะแบบไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้น แต่ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นประเด็นรอง ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ ถัดมาไฟคีย์บอร์ดสีส้มสีเดียว ผมว่าก็ ก็ไม่เป็นไรมั้งเนาะจริงๆแล้วนะเออเพราะว่าปกติพอเราซื้อโน้ตบุ๊ก gaming มาสักพักหนึ่งนะ พวกคีย์บอร์ด per key หลากสีก็ว่ากันไป สุดท้ายแล้วอาจจะเป็นไฟสีเดียวเลยก็ได้เวลาเปิดใช้งานจริง แล้วก็พอร์ตนะครับ เป็น ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ มาพอร์ตเดียว เมื่อเทียบกับตัว Nitro สิบหก มี สอง พอร์ต อืม ผมว่าตัวรวมก็แค่นี้แหละนะครับ คือในบริบทที่เป็น Notebook Gaming สเปค Ryzen แปดศูนย์สี่ศูนย์ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ ในราคาต่ำกว่า สี่หมื่น บาท ในจอ sRGB หนึ่งร้อยสิบหก นิ้ว Ratio สิบหกต่อสิบ ผมว่าแค่นี้ก็ถือว่า Acer Nitro V สิบหก เนี่ยก็น่าซื้อมากๆแล้ว แต่อะไรก็ตามนะครับ ใครจะซื้ออะไรยังไงเนี่ย แนะนำว่าลองไปดูตัวจริงก่อน คือผมรีวิวได้ก็ประมาณหนึ่งจริงไหม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ความชอบส่วนตัวเนี่ยพิจารณาด้วย ไม่ใช่แค่ผมบอกว่าดีหรือว่าสื่อไหนบอกว่าดีแล้วซื้อตามเขา อันนี้พูดตรงๆนะ ให้เราเนี่ยดูด้วยว่าตัวเราเนี่ยสไตล์ไหนแนวไหน หรือว่างบประมาณเนี่ยอัปเกรดเพิ่มได้อีกหรือเปล่า คือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยซื้อ Nitro สิบหก ดีกว่า ชอบจอ Quad เอช ดี มากกว่า แต่ราคาก็แพงกว่านะ แต่เราจ่ายไหว เราจ่ายได้ก็ซื้อได้นะครับ หรือจะข้ามยี่ห้อไปเลยก็ได้ หรือว่าจะไปเล่น Predator เลยก็ได้ อันนี้เป็นข้อมูลในการประกอบ ประกอบไม่ใช่ประกอบการตัดสินใจนะครับ อีกทีหนึ่งก็แล้วกันสำหรับ Nitro V 16 วันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตกันว่ารุ่นใหม่มันมีมาแล้วนาจานะครับ ส่วนอนาคตผมจะได้รีวิวตัว Nitro สิบหก เฉยๆเมื่อไหร่ อันนี้รอติดตามกันได้ ส่วนตัวเองเนี่ยก็ผมถามทาง Acer ไปแล้ว เป็นกระบวนการเบิกของอยู่นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ติดตามกันมานะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ